ทำยังไงคะทำยังไงคะ ไหน อืม เก่งที่สุดเลย ชื่นใจไหมคะ ชื่นใจไหมคะ ไหนทำท่าชื่นใจได้อ่า ดื่มน้ำชื่นใจอ่า อ่า ชื่นใจไหมคะลูก อืม อืม <laughs> เก่งมากเก่งมากลูกเก่งมากค่ะ เก่งมากค่ะ